สวัสดีครับมาพบกับครูแบงค์นะครับ วันนี้ในรายวิชาดนตรี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับตัวหยุดนะครับ โดยครูจะให้ชมคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ให้นักเรียนทำกิจกรรมตามคลิปวิดีโอ ที่ครูให้ดูนะครับ แล้วก็ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน อัดคลิปตัวเองนะครับ อัดคลิปการอ่านโน้ตนะครับ โดยการ ปรบมือให้จังหวะตัวเองนะครับ แล้วก็ ฝึกอ่านนะครับ โดยครูจะมีตัวอย่างให้นะครับ ไปชมกันเลยครับ
หนึ่งสองสามสี่อุ้ยพึ่ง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  พึ่งรู้รัก ได้ไหม
ได้ พร้อมค่ะ
ไปค่ะ พร้อมค่ะ หนึ่งสองสามสี่ชอบค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กินได้หมดถ้า
สี่หยุด
สดชื่น
ชื่ น
สวัสดีค่ะ Afternoon Tea Music ค่ะ
สวัสดีค่ะ Afternoon Tea Music ค่ะ กวางค่ะ
วิวค่ะ EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงตัวหยุดค่ะกวาง
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับ EP ที่แล้วที่เราพูดถึงค่าของตัวโน้ตกันค่ะ
ค่าของตัวโน้ตแต่ละตัวที่เราพูดถึงใน EP ที่แล้วนะคะ จะมีสัญลักษณ์ตัวหยุดน่ะเป็นของตัวเองทุกตัวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ก็
ก็
ไปดูก่อนจะได้เข้าใจเนาะ
ไปดูก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกๆกันที่เราจะต้องใช้ค่าของตัวโน้ตด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งตัวหยุดที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะกวาง
ค่ะ
มันมีความสำคัญในเพลงเนี่ยมากๆพอๆกับโน้ตตัวที่เราต้องเล่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันก็คือส่วนหนึ่งของเพลง เวลาที่เราเห็นตัวหยุดเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะแบบ <sighs> พัก
หยุดพักแล้วพักได้
ไม่ใช่ เพราะว่ามันสำคัญมากๆที่เราจะหยุดให้จังหวะเนี่ยมันถูกต้อง
ใช่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราแบบพักเพลินหยุดเพลิน ก็ไม่เป็นเพลงนะ
เขาไปแล้ว
คนอื่นก็เล่นไปแล้ว
ใช่
หรือว่าทำให้ ทำนองเพลงนี้เสียไปได้นะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะวิวก็คือตัวหยุดโน้ตตัวกลมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ใน EP ที่แล้วเนี่ย เราพูดไปแล้วเนาะว่าโน้ตตัวกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับ
4 จังหวะ
4 จังหวะค่ะ ตัวหยุดโน้ตตัวกลมเนี่ยนะคะ ก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษ 2 แบบนะคะ ก็ฝั่งทางอเมริกันเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า whole rest ค่ะ ส่วนฝั่งอังกฤษเรียกว่า
Semi brief rest ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ 4 จังหวะนะคะ ก็เวลาที่เราเจอเจ้าตัวหยุดตัวนี้เราก็หยุด ไป 4 จังหวะ แล้วก็
ก็คือแบบเงียบไป
แล้วแต่ว่าเราก็จะต้องมี pulse ต่อไป
ใช่ค่ะ pulse ก็ยังต้องมีอยู่เหมือนที่เราพูดคราวที่แล้ว
ด้วย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่เข้าใจ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูหลังจากที่เราอธิบายเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะมาถึงตัวที่2นะคะ ก็คือตัวหยุดโน้ตตัวขาวค่ะ ภาษาอังกฤษฝั่งอเมริกันเรียกว่า half rest ค่ะ ฝั่งอังกฤษเรียกว่า
Minim rest ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนคราวที่แล้วเนาะ ตัวขาวมีค่าเท่ากับ 2 จังหวะ แล้วเจ้าตัวหยุดตัวขาวที่หน้าตาแบบนี้ก็จะหยุดไป 2 จังหวะเหมือนกันนั่นเองค่ะตัวที่
ใช่
3 นะคะวิวตัวที่
ค่ะ
3 คือตัวหยุดโน้ตตัวดำค่ะ
ตัวดำ
ฝั่งอเมริกันเนี่ยเรียกว่า quarter rest นะคะ
ฝั่งอังกฤษนะคะก็จะเรียกว่า crotchet rest ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้เหมือนบางคนก็บอกว่าคล้ายๆเลข9ไทยเพราะมีความแบบ ยึกยึก
ยึกยึกนิดหนึ่งค่ะ
นิดนึงนะคะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะหยุด 1 จังหวะค่ะ
ใช่ค่ะ
สมมุติพอเล่นๆมาเจอตัวนี้ก็หยุดไป 1 จังหวะ ค่ะ ตัวที่ 4 นะคะวิวก็คือตัวหยุดเขบ็ต1ชั้นค่ะ ใช่เขบ็ต1ชั้นมีค่าเท่ากับกี่จังหวะคะวิว
ครึ่งค่ะ
ครึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาเราหยุดเนี่ยเราก็จะหยุดไปครึ่งจังหวะนะคะ
มันก็ต้อง
นิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ อย่าเพิ่งงงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูกัน
ตัวอย่างสนุกสนุกค่ะกว่า
สนุกสนุกนะคะ เจ้าตัวหยุดเขบ็ต1ชั้นเนี่ยค่ะ ก็คือภาษาอังกฤษฝั่งอเมริกันก็จะเรียกว่า eight rest ค่ะ แล้วก็ฝั่งอังกฤษเรียกว่า
Quaver rest ค่ะ
ค่ะ ตัวที่ 5 นะคะ ก็คือตัวหยุดโน้ตเขบ็ต2 ชั้นนั่นเองค่ะ
สองชั้น
เขบ็ต2ชั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ1/4ของจังหวะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะหยุดไป1/4แล้วก็เล่นต่ออะไรประมาณนี้ก็จะแบบหยุดนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ฝั่งอเมริกันเขาจะเรียกว่า 16 rest ค่ะ
ฝั่งอังกฤษนะคะก็จะเรียกว่า semi quaver rest ค่ะ
ก็นี่คือชาร์ตที่เรารวบรวมค่าตัวโน้ตกับค่าตัวหยุดเอาไว้ด้วยกันนะคะ ให้ทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะวิวแล้วก็นอกจากค่าของตัวหยุดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยโน้ตตัวหยุดเนี่ยก็สามารถทำเป็นประจุดได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยที่กฎเกณฑ์ก็เหมือนกันเลยนะคะแล้วก็แค่เพิ่ม ความยาวของตัวหยุดไปตามจุดนั่นเองค่ะจุดเนี่ยหมายถึงอะไรคะวิว
ใช่ จุดเนี่ยนะคะก็จะมีค่าครึ่งหนึ่งของโน้ตที่มันอยู่ด้วยค่ะ
ใช่
ถ้าค่าโน้ต2จุดก็เท่ากับ1นะคะ ถ้าค่าโน้ต4จุดก็เท่ากับ2
ใช่ค่ะ
Mathematics
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างโดยการที่เราจะมาประโยคในชีวิตประจำวันเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอามาใส่ ค่าของตัวโน้ตแล้วก็ค่าของตัวหยุดเข้าไป
แล้วก็จังหวะ ใช่ค่ะ
ลองมาดูว่ามันจะพูดเป็นยังไงโดยที่ยังไม่มีระดับเสียงนะคะ
มันจะพูดเป็นยังไงนะคะ
เราก็จะพูดเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
monotone ไปก่อน
ใช่ใช่ก็ คือหนึ่งคำเนี่ยก็จะ
เท่ากับ1 ตัวโน้ต
เท่ากับ1 ตัวโน้ตนะคะ
ค่ะ อันแรกก็จะเป็นประโยคง่ายๆก่อนค่ะกวาง
ใช่ค่ะเราจะพูดว่าฉันชอบกินพิซซ่านะคะแล้วก็
ค่ะโดยที่จังหวะตามนี้
อาจจะมีจังหวะมาให้ตามนี้ค่ะแน่นอนว่าเราก็จะต้องใช้ metronome เพื่อเป็นการเซต pulse ของเรานะคะก็วันนี้จะเซตไว้ที่110นะคะเพื่อความสนุกสนานนะคะวิว
ค่ะ
พร้อมแล้วมาค่ะ
1 2
1 2 3 4 ฉัน
ฉัน ชอบกินพิซ
ชอบกินพิซซ่า
ซ่า ซ่ายาวมากเลยนะคะกวาง
ซ่ายาวมากค่ะ
โอเค อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะคะ คราวนี้เราจะ advance ไปเป็นบทสนทนา
เป็นบทสนทนานะคะก็คือเดี๋ยวกวางจะเป็นคนถามแล้วก็ให้วิวเป็นคนตอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ1 2 3ชอบชานมไข่มุก ร้านไหน
กินได้หมดถ้า สดชื่น โอเคค่ะ อันสุดท้ายนะคะ มันก็จะยาวขึ้น advance ขึ้น
ใช่ค่ะ
จังหวะยากขึ้นนะคะ
จังหวะยากขึ้นนะคะพร้อมนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ1 2 3 4เธอ ฉันดูโอยัง
ยังหน้าเธอ ลอย มาก
ไม่นะ ฉันว่าโอเคออก
เออแล้วแต่
ค่ะก็เข้าสู่ช่วง 10 second quiz
10 second ข้อแรกนะคะกวางจะเป็นจับคู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีโน้ต3ตัวเนาะให้แค่3ตัว
ก็จะมี มีค่าตัวหยุดให้3แบบแล้วก็ให้จับคู่นะคะให้โยงจับคู่ว่าจะตรงกับค่าโน้ตแบบไหนบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ลองไปดูค่ะ
ค่ะ
ข้อแรก
ข้อ1ก็จะเป็นรูปหมวกง่ายๆแบบนี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะคือตัวหยุดของโน้ตตัวกลมนั่นเองค่ะก็คือตอบ B ข้อ1 คู่กับ
ก็ค่ะ 1 คู่กับ B
B
ค่ะ
ข้อที่2 เป็นยึกๆใช่ไหมก็คือหยุด1จังหวะก็คือคู่กับ
2
A แล้วก็ข้อที่3เป็นหมวกคว่ำเนาะก็เลยคู่กับ
A ค่ะ
C ค่ะที่เป็น2 จังหวะนั่นเองค่ะ
2 จังหวะค่ะ
ข้อที่2ของเรานะคะก็จะมีรูป ค่าของตัวหยุดแล้วก็ปะจุดให้ด้วยแล้วทีนี้เราจะถามว่ามีค่าเท่ากับ
รวมกันแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
เท่าไหร่ค่ะ ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ข้อแรกเนี่ยเป็นตัวหยุดโน้ตตัวดำแล้วก็ประจุดนะคะตัวหยุดโน้ตตัวดำมีค่าเท่าไหร่คะวิว
ค่ะ หนึ่งค่ะ
1นะคะแล้วก็จุดเนี่ยมีค่าครึ่งของตัวหน้าก็คือครึ่ง
หนึ่งครึ่ง
อ่ะก็รวมกัน
รวมกันเป็นหนึ่งครึ่ง
เป็น1ครึ่งนะคะ
ค่ะ
ส่วนข้อที่2นะคะก็เป็นหมวกทำไมเอ่ยความอีกแล้วนะคะก็
อืม
คือ
นะคือ
ก็คือ ตัวหยุดโน้ตตัวขาวนะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ2จังหวะพอปะจุดบวกไปอีก1ก็กลายเป็น3 นั่นเองค่ะ
สามค่ะข้อต่อไปค่ะก็จะเป็นแบบที่เราเล่นกันมาเรียบร้อย <laughs> จะเป็นประโยคนะคะพร้อมกับจังหวะเดี๋ยวเราจะขึ้นนอมเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงนอมให้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลองดูว่าพูดกันถูกจังหวะไหม
พูดกันถูกจังหวะไหม
ลองไปดูค่ะอันนี้ก็จะให้เวลานานนิดนึงเนาะมันใช้เวลานิดนึง
ได้ ค่ะค่ะ โอเคค่ะหมดเวลาแล้วได้ไหมอ่ะโอเคค่ะก็เดี๋ยวจังหวะเท่าเดิมมา
ค่ะ110
1 2 3ไปอากาศ
อากาศ
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง ดีกว่าเธอ เปลี่ยนไป โอเคค่ะใครถูกบ้างเก่งมากค่ะโอเคข้อต่อไปก็จะเป็นอะไรที่คล้ายๆกัน
เก่งมากค่ะทุกคนนะคะ ข้อต่อไปก็เป็นอีกประโยคนึงนะคะ
แต่ยากขึ้นไปอีกค่ะ
ยากขึ้นไปอีกค่ะลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
โอเคค่ะหมดเวลาแล้วพึ่งอะไรอ่ะ
หมดเวลาค่ะ โอเค
โอเคถึงเวลาเฉลยแล้วนะคะวิว1 2 3 4 อุ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง
อุ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง พึ่ง
พึ่ง พึ่งรู้ว่ารัก
ใครได้อันนี้แบบ
เก่งมาก
เสี่ยวนะคะไม่ใช่
มันอยู่ในใจ
มันอยู่ในใจค่ะโอเคค่ะ
ไม่ใช่ โอเคค่ะ
โอเคก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องตัวหยุดวันนี้นะคะสนุกสนาน
จบไปแล้ว เรื่องตัวหยุดนะคะ ใช่แล้วก็มีการเอาค่าของตัวโน้ตกับตัวหยุดเนี่ยมาผสมกันให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าอ๋อเวลาที่มีตัวโน้ตกับตัวหยุดเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ใช่ก็คือเวลาอ่านโน้ตจริงๆนี่ยังไม่หมดนะมันยังต้องมีแบบระดับเสียงอีกเวลาอ่าน่โน้ตจริงๆแล้วอะค่ะ
ใช ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็ ลองกันไปก่อน
ลองกันสนุกๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าคุณครูท่านไหนที่ชอบคลิปของพวกเราเนี่ยก็นำไปเปิดให้นักเรียนดูได้นะคะ
ใช่ค่ะยินดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เราเนี่ยมีแบบฝึกหัดไว้ให้ด้วย
ใช่ค่ะอย่าลืมไปโหลดทำกันดูนะคะ
ใช่ ใช่จะได้
ทบทวน
ทบทวนนะคะ 1 2 3 4ถ้าชอบใจก็อย่าลืม subscribe นะจ๊ะ
เดี๋ยวครูจะปรบมือให้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็นักเรียนให้อัดคลิป นะครับ แล้วก็อ่านเหมือนครูเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ปาม ปาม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  ปามปาม ปามปาม ปาม ปาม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  ปาม ปามปามปาม ปาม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  อัดคลิปทำเหมือนครูเลยนะครับ